สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาย วราไพรินเป็นคนแรกที่กล้าเดินออกมาเปิดโปงเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่ข้างประชาชน เรียกได้ว่าหลังจากเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3d ออกมาเปิดรายชื่อนักแสดงที่เอี่ยว forex 3d และมีคนในวงการตกเป็นผู้เสียหายจำนวนมากแต่ไม่ไปแจ้งความและเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ตกเป็นผู้เสียหายสำหรับนักแสดงสาวอาย วราไพริน ธนวริศพรหรืออายสงครามนางงามที่ออกมายอมรับอย่างไม่อายว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายคนแรกๆล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยายนเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ถึงเรื่องนี้หลังถูกถามเข้ามาเยอะว่ามีดาราคนไหนเกี่ยวข้องอีกบ้างโดยสาวอายเผยว่าส่วนตัวได้ทำหน้าที่จบแล้วและในมุมมองของตนขอแบ่งดารานักแสดงที่เล่น Forex เป็นสามกรณีก็คือ หนึ่ง เป็นเหยื่อ สอง รู้เท่าไม่ถึงการและ สาม ผู้ร่วมขบวนการพลาดเพราะความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจขออนุญาตตอบสื่อตรงนี้ในประเด็นเรื่อง forex 3d อายได้มีการทำหน้าที่ของอายจบแล้วเคยแจ้งความต่อรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและ ดี เอส ไอ ก็ทำหน้าที่ของเขาต่อเมื่อสามปีที่ผ่านมาหลายๆสื่อหรือเพื่อนๆที่ทยอยเข้ามาสอบถามว่าดาราท่านไหนเกี่ยวข้องอีกบ้างอายคงตอบแทนเจ้าตัวเขาไม่ได้มันมีทั้งเหยื่อและผู้ที่พลาดไปอยู่ในกลุ่มที่ร่วมกระบวนการอาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีในมุมมองของอายแบ่งดารานักแสดงที่เล่น Forex เป็นสามกรณี หนึ่ง ดาราที่เป็นเหยื่อเหมือนกันคือคนที่เล่นแล้วเสียหาย สอง ดาราที่เป็นเหยื่อแล้วแนะนำต่อคือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ สองเคสนี้ถ้าพร้อมอายเชื่อว่าเขาจะออกมาพูดเองค่ะ สาม ดาราที่เป็นผู้ร่วมขบวนการคือคนที่เล่นและมีการรับเงิน thank you จากทีมบริหารของ Forex อันนี้อยู่ที่เจตนาตอนแรกเลยว่ารับเงินเพราะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรแต่อายเชื่อว่าทุกคนที่พลาดนั้นพลาดเพราะความน่าเชื่อถือพลาดเพราะความไว้วางใจสองข้อนี้เลยทำให้คนนับพันนับหมื่นคนตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันและยังมีแชร์ลักษณะนี้ที่กำลังจะสร้างปัญหาให้สังคมไทยขอให้ทุกคนโปรดระวังใจของตัวเองว่าจะต้านทานความโลภได้แค่ไหนนี่น่าจะเป็นการหยุดทุกกระบวนการในโลกแชร์ที่ลวงโลกให้ลงทุนต่างๆให้แนะนำใครๆมาแล้วได้เปอร์เซ็นต์มันจะน่าเชื่อถือมากด้วยนะคะแต่มันจะไม่ make sense เท่าไหร่กับตัวเลขที่จูงใจที่ให้ไว้ไม่ใช่ดาราทุกคนที่เล่น Forex แล้วตั้งใจมาหลอกมาโกงประชาชนเป็นคนไม่ดีย้อนกลับไปอ่านสามข้อข้างบนนี้จะมีคำตอบฝากไว้เพียงเท่านี้ แฮชแท็ก forex ทรี ดี แฮชแท็ก อาย วราไพริน แฮชแท็ก เตือนตัวเอง แฮชแท็ก ดารา แฮชแท็ก ดารา forex ทรี ดี และทางด้านของ Twitter วันนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นชื่นชมคุณอายเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ